ไม่เอาข้าวผัดกุ้งแล้วเดี๋ยวบอกใหม่ว่าจะกินอะไร
เออโอเค
แต่เกี๊ยวกุ้งอ่ะเอาทุกวัน
ยังไม่สุกเลยพี่นันใส่ไปให้หน่อย
ฮะ
ใส่ไปด้วยกันใส่ไปด้วยกันเลย
ใส่ไปด้วยกัน
ใช่
แกแน่ใจนะมันจะไม่ระเบิดตุ้ม
ไม่ระเบิดแล้วเพราะว่าไม่ได้
ปิดฝา
ถ้าแบบใส่เขาด้วยได้ปะ
ฮะ
กี่นาที
เอาไข่ด้วยเหรอแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เอามุกเวฟก่อนเท่าไหร่มุก
กี่นาทีก็ได้ของปัง
ข้าวให้สุกก่อนก็ได้แล้วค่อยใส่ไข่ ฮะทำหน้าอย่างนี้ทำไมทำไม มีปัญหา
พี่เจ็ดเลยนะ ไม่ได้สนใจ อย่างนี้
ซ้อนพูด
เจ็ด
ทำผมให้ทุกคนนะดูหัวตัวเอง
ขึ้นมา
เออ
อุ่นด้วยอุ่นด้วย
แกแกแกดึงของแกออกก่อนไหมวะฉันว่าเพราะมันสองนาทีแล้ว
แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยคิด
เดี๋ยวระเบิดตุ้มมา